บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่าน FC อ่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสนะครับผม FC นะ คลอคเลนะ ไฮ่นานี่นะครับผม FC แต่มันมาเคลียร์ครับ เคลียร์ครับ เคลียร์กันไถนาที่อยู่ข้างหลังนะ FC นะ วันไฮ่นาที่เราใส่ปุ๋ยแล้วเมื่อวานนะครับ นำทางนำไถนาเต็มนะครับ FC นะ เบิ่งแล้วมันจะได้ มันบ่งามในสายตานี่นะครับผม ก็เลยเคลียร์จักหน่อยครับผม คือเป็นงานที่บ่บังคับนะครับ เฮามันเฮาก็เฮ็ด เฮาบ่มันเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดนะ FC นะ แต่ถ้าเฮ็ดก็ดีนะครับ มันก็สิได้เบิ่งดูดีดูงามนะ เรียบร้อยนะครับผม อาวุธที่ใช้ FC นะ นี่นะครับผม นี่มีดอีโต้ FC นะ อีโต้ อีโต้นะครับผม นี่คู่กับหิลับนะครับ FC มี FC ถามว่าคือบ่ใส่เครื่องตัดหญ้านะครับ มันไปหาหลักคือบ่มีครับ บ่มีเครื่องตัดหญ้านะครับ และอีกอย่างก็ นี่ใส่นะ ใส่แฮงนิดหน่อย อย่าไปใส่เครื่องมือทุนแรงอะไรนะครับ ส่วนหญ้าที่เฮาตัดได้ เฮาเกี่ยวได้นะครับ ก็บ่ได้ถิ่มนะพี่นะ ก็หอบขึ้นไปให้งัวให้ควายกินต่อไปนะครับผม ได้ประโยชน์สองอย่างนะครับ FC เป็นนาข้าวนาปีนะครับ แบบนี้ครับผม แต่ละปีก็ยังอยู่แบบนี้ครับ ชาวนาอยู่แบบนี้ จักสิให้ไปไสนะครับผม คลอกันเลยนำนี่แหละครับผม มาครับ ลุยครับ ลุยครับผม มีดคมๆ นะครับผม สับขาดปด ขาดปดนะ FC นะ ส่วนหญ้าที่ตัดได้ก็หอบขึ้นไปให้งัวให้ควายนะครับผม เอ้า มีดคมคักคมแน่นะครับ FC นะ อยากได้งามก็เฮ็ดเอาเองนะครับ คันนาชาวนานะครับผม มื้อนี้แดดฮ้อนสุดๆ นะครับ FC นะ ฮ้อนมากเลยนะครับผม แต่มักแต่มีดนี่ได้ใจนะครับผม เอา แบ็คแฮนด์ โฟร์แฮนด์นะครับ สลับกันนะครับ จะมาบูดแขนนะ แบ็คแฮนด์มี โฟร์แฮนด์ก็มีนะครับ เอาเข้าไป ใส่เริ่มขี้คร้านแล้วพี่บ่าวเนี่ย <laughs> นะครับผม อ่ะ เอามือเล็กมือน้อยนะครับผม บ่ได้ว่าสิให้แล้วหมดเส้นหมดไฮ่นา มือได้มือละ 10 เมตร 20 เมตรเอานะครับผม ดีกว่าอยู่ซื่อนะครับ FC นะ อ่ะ จัดไป ยาวไปนะครับผม จะได้ย่างเลาะ ย่างเบิ่ง จะได้สวยงาม จะได้มีกำลังใจนะครับ นี่เพชรอุยุอุยะอยู่นะครับผม ว่ายเวียกเลาะของกระเทนานะครับผม ตามมันบ่สะอาดนะครับผม FC นะ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็มีความคิดคือกันนะครับ เอาย่างเข้าไปนะครับผม ฮ้อนก็ฮ้อนนะครับ FC นะ สุดๆ ไปเลย ส่วนฝั่งนี้นะครับผมเริ่มขี้คร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวสิสับๆ ลงไปให้เป็นปุ๋ยในไฮ่นานะครับผม สับให้มันกองๆ อยู่ข้างกับกอข้าวเลยนะครับผม สับเข้าไว้ สับเข้าไว้นะ เอฟซี นะ มันเสียเร็วนะครับผม เอฟซี พุ้นนะ พุ้นนะ มีหมดครับ เริ่มขี้คร้าน เริ่มเมื่อยก็มีหมดแหละนะครับผม อันนี้สับลงเฮ็ดปุ๋ยหมักเลย หญ้าบ่ต้องเก็บมันนะครับผม เอามีดก็บ่คม เอาลับมีดหน่อยก่อนนะครับผม เพื่อจะได้คม จะได้ฟันขาดปดขาดปดนะครับ เอฟซี นะ จะได้ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับผม เอฟซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปของพี่บ่าวนะครับผม เป็นกำลังใจให้มาตลอดนะครับ ก็ไม่มีตอบแทนนะครับ นอกจากคลิปนะ คลิปที่ดูแล้ว จุดมุ่งหมายคืออยากให้เอฟซีชมแล้วก็มีเสียงหัวเราะ มีรอยยิ้มนะครับผม อยากให้เศร้าให้ซึมนะครับผม เบิ่งแล้วเห็นว่าบ่เหมาะสมก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ ตั้งใจอยากให้เอฟซีผมมีความสุขนะครับ มีรอยยิ้มนะครับ เบิ่งสิความขี้คร้านเริ่มมาแล้วนะครับผม แบบนี้ดีครับ แบบนี้ก็ดีคือกันครับ หญ้าที่ตัดได้เป็นปุ๋ยหมักเลยนะครับ เป็นปุ๋ยให้ข้าวในปีต่อไปหรือว่าอนาคตนะครับผม น้ำมาน้ำขังหญ้าก็สิเน่านะพี่น้องครับ เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างเฮาก็ขี้คร้านนั่นแหละครับ ก็มีหมดเลยนะครับ เอฟซี นะ จับ จับไว้ เอ้า โจก โจก บ่มีดก็ได้ใจคักได้ใจแน่นะครับผม เอฟซี นะ อ้าว เฮ้ย นี่คุณตาเพิ่นเกี่ยวใกล้ๆ นะครับ คุณตาเพิ่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ไปถ่ายให้เบิ่งนะครับ โอ้ แม่นบ่นี่ เสร็จแล้วหน่อยๆ เนาะ แม่นเนาะ อด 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 เดี๋ยวว่าแล้วๆ นะครับ เอาให้แล้วหน่อยเดียวก็พอแล้วมันนี่ เอามือหลังให้ว่ากันไหมนะครับผม หาเฮ็ดแนวอื่นก่อนนะครับ โอ้ มีดคักนี่ข้างใน อุ้ย อุ้ย บุญนะ แบบนี้ก็เบิ่งดีอีกอย่างนะ อีกแบบนะ เอฟซี นะ เบิ่งเป็นเรียบร้อยนะครับ ผมมีดผมเข้าดีนะ เอา เริ่มเมื่อยนั่งก็ยองไปเลยบัดนี้ เริ่มไปเป็นหมดแล้วพี่บ่าวนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ได้แค่นี้ก่อนมื้อนี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ